恭喜成年。
ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
准备好了吗？
พร้อมหรือยัง
嗯。
吻我。
จูบฉันสิ อันนี้เป็นโจอย่างเฉยเลย งงไปหมดแล้ว คนเล่นงงหมดแล้ว
嗯，哇哦，
ว้าว
又在做春梦。
ฝันเปียกอีกแล้วงั้นเหรอ
修笔？
昨天
ไอ้หื่น
爽吧？
เมื่อคืนสนุกละสิ
哎，你来的正好啊！
มาพอดีเลย
我问你啊，
ถามหน่อยสิ
为什么他们每个人的内心深处的记忆看着都感觉像发生在同一个地方，而且还模模糊糊的？
ทำไมความทรงจำลึกๆของพวกเธอแต่ละคนน่ะ ถึงเหมือนเกิดขึ้นในที่ที่เดียวกันเลยล่ะ แถมรู้สึกเหมือนเป็นลางไงไม่รู้ด้วย
这你就不懂了吧？
เรื่องนี้คงไม่เข้าใจหรอกนะสมองคนเราวิเคราะห์ภาพได้เก่งมาก
人的大脑有很强的图像解析能力，但却只有很弱的视觉表现力。
แต่แสดงผลลัพธ์ได้แย่มากเลยแหละ
灵魂在记忆的深处，
ในก้นบึ้งของความทรงจำจิตวิญญาณ
喜欢以最熟悉、最亲近的场景为蓝本，
และสถานที่ที่คุ้นเคยที่เคยที่สุด
构建一个最喜欢的安全屋，
สร้างเป็นที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุด
来保管自己最真实的记忆。
เพื่อเก็บความทรงจำที่แท้จริงเอาไว้
你看到的只是有关于你的部分，知道吧？
สิ่งที่เธอเห็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเธอ เข้าใจไหม
哦，那
อ๋อ
我怎么自己做梦还多起来了呢？
แล้ว ทำไมฉันฝันมากขึ้นในช่วงเนี้ย
你想想，你一下子往你大脑塞进那么多别人的记忆，
ก็ลองคิดดูดิอยู่ดีๆก็มียัดความจำให้สมองเลย overload ไง
大脑过度活跃了呗。
เข้าใจไหมล่ะ
哇，你说话也太没有美感了。
โอ้พูดจาไม่มีความละมุนเลยนะ อันนี้คือเทพนะครับ
哎，你是个娱乐的神好不好？
นายเป็นเทพสาย entertainment ไม่ใช่เหรอทำไมพูดเหมือนด็อกเตอร์วิศวะเลยล่ะ
说话跟理工科博士一样。要不是我9年义务教育功底扎实，我还真不好
โชคดีที่ฉันเรียนจบภาคบังคับมาอย่างหนาแน่น
啊，
理解呢。
ไม่งั้นไม่เข้าใจแน่เลยอ๋อได้
好好好，那我文艺一点。
งั้นพูดในวรรณกรรมหน่อยละกันวรรณศิลป์
嗯，
ความฝัน
梦就是你生命中未曾实现的另一种真实。
ก็คือความจริงอีกแบบหนึ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตจริง
啥意思啊？
ความหมายว่ายังไงเนี่ย
你看，
เห็นไหม
你看，我一文艺，你又不懂了不是？
พอพูดแบบเป็นศิลป์นายก็ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
<laughs> 那你还是整你理工科那一套吧。
งั้นเอาแบบสายวิทย์ต่อไปกันแล้วกันนะ
那些退化为不可观测的世界线上的深刻记忆，
ในความทรงจำลึกๆอ่ะมีอยู่เส้นเวลาที่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้อีกแล้ว
会以梦的形式出现在你的生命里。
จะปรากฏขึ้นมาในรูปแบบของความฝันไง
快开始做唐小兰的梦喽！
อีกไม่นานเธอก็จะเข้าถึงฝันของเสี่ยวหลานแล้ว
闭嘴，闭嘴！
เงียบไปเลย
啊，
เงียบไปเลย
好好好，我不八卦了，
โอเคโอเค ไม่เมาละ
现在开始说正事行了吗？
จะเข้าเรื่องแล้วนะ
倒带。
กอเทปกลับ เทปกอเทปกลับไปด้วย
哇，你说的太没美感了！
ว้าว พูดไม่มีความละมุนเลยนะ
哎，你是个娱乐的神哎，
นายเป็นเทพสายเทไม่ใช่กันเหรอ
说话跟理工科博士一样。
พูดเหมือนด็อกเตอร์วิศวะเลยโชคดีฉันเรียนภาคบังคับมาอย่างแน่นอน
要不是我9 年义务教育功底扎实，还真不好理解呢。
ไม่งั้นไม่เข้าใจแน่เลย
嗯，说正事，
เข้าเรื่องเลย
规则已经完成，
กฎใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะระบบใหม่ก็ออนไลน์แล้วด้วย
新系统上线，那我就把你探星的功能回收了。
งั้นฉันจะเอาฟีเจอร์อ่านใจคืนแล้วนะ
新系统更新规则一样，
กฎใหม่ระบบใหม่แข็งแกร่งขึ้นทั้งคู่เลย
都变强。细节嘛，你自己回头慢慢看。
รายละเอียดไปอ่านทีหลังแล้วกันนะ
这里面有两个大面上的改动，我跟你说一下。
แต่มีสองอย่างที่จะเปลี่ยนไปเขาบอกไปก่อนเหลือเกิน
首先就是孵化人群更广，
อย่างแรกคือครอบคลุมคนได้มากขึ้นนะ
也就是说，现在所有人都可以当明星，你可以给任何一个人起运。
ก็คือใครๆตอนนี้ก็สามารถเป็นดาราได้เลย เธอจะให้ใครเริ่มต้นเส้นทางดาวก็ได้และดวงดาวจะมีผลอนาคต
但是星运对星图的影响呢，也比之前大得多得多。
แบบมากๆเลยแหละ
这第二嘛，
อย่างที่สองนะ
就是
ก็คือ
幸运硬币也会变成了星探系统的一部分。
เหรียญนำโชคจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบ
你可以用你的桃花运来兑换幸运硬币，
ของนักปั้นดาว เธอสามารถใช้เหรียญด้านความรักแลกกับเหรียญนำโชคได้
哎，这个福利不错啊。
เอ๊ะโอ้ยมีสิ่งพิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ
是挺不错的哈。
ใช่ดีไหมล่ะ
不过现在你只能看
แต่ตอนนี้เธอยังใช้ไม่ได้หรอกนะ
不能用，
ได้แค่ดูเฉยๆอะอ้าวแล้ว
为啥？
因为你没有把你之前没有用过的两个硬币还过来啊。
ทำไมอะ เพราะว่าเธอยังไม่ได้คืนเหรียญเก่าที่ไม่ได้ใช้สองอันขึ้นมาก่อนสิ
哎，那是佳佳从一个神棍那敲来的硬币，
นั่นมันเหรียญที่เจียเจียแย่งมาจากหมอดูคนนั้นนะ
跟新系统有什么关系啊？
เกี่ยวอะไรกับระบบใหม่ด้วยล่ะ
鄙人就是那个神棍。
<coughs> หมอดูปลอมคนนั้นก็คือฉันเองแหละ
啊，现在的情况就是一个回收旧装备、开放新系统，You know I say。
ตอนนี้ก็คือ เรียกคืนอุปกรณ์เก่าเปิดระบบใหม่ เข้าใจหรือยังล่ะ
啊哈，行
โอเค
行行，
เข้าใจละ
那么再见。
งั้นก็บ๊ายบาย
要不要出去跟我练练？
เอาไปฝึกกับฉันไหม
好啊。
เอาไปสิ
喂，
ฮัลโหล
杨二姐出事儿了，我们到处都找不着她。
พี่หยางเกิดขึ้นแล้ว พวกเราหาเธอไม่เจอ
出什么事儿了？
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
你没看热搜吗？
เธอยังไม่ได้ดูเทรนงั้นเหรอ
那天晚上的事
เรื่องคืนนั้นน่ะ
彻底炸锅了，
ระเบิดเลยแหละ
公司提前跟他解约，好几部戏也宣布正在考虑换。
บริษัทเลยยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด หลายเรื่องพิจารณาเปลี่ยนนางเอกแล้วด้วย
哦，好好好好好，你别急啊，我来处理。
โอเค โอเคใช่แล้วจัดการเอง โจหยางเกิดเรื่อง
你来了，你快看，
เธอมาเลยแล้วสิ ดูสิ สวยมากเลย
这好漂亮。
你还是在这儿。
สวยมากเลยนะ เธอยังอยู่ที่นี่งั้นเหรอ
我们在这儿
เรายังอยู่ที่นี่
用一个吻开始，
เริ่มต้นด้วยจูบหนึ่งครั้ง
用一个吻分手。
แยกทางกันด้วยจูบหนึ่งครั้ง
我想了好多好多，
ฉันคิดถึงมากเหลือเกิน
我们的事情，
เรื่องของเรา
我们的感情。
ความรักของเรา
你总是对我付出，
เธอมักจะเป็นฝ่ายให้ฉันเสมอ
你知道我最想要的是什么，
เธอรู้ไหมว่าฉันอยากได้อะไรมากที่สุด
你总能在我最需要你的时候出现。
เธอมักจะอยู่ตรงนั้นเสมอเวลาที่ฉันต้องการ
我从你那里
ฉันได้รับมาจากเธอมากมายเหลือเกิน
得到了太多太多，却始终没有得到我最想要的。
แต่ไม่เคยได้รับสิ่งที่ฉันต้องการที่สุดเลย
或许，
บางที
这就是对我的惩罚吧。
นี่อาจจะเป็นการลงโทษสำหรับฉันก็ได้
放心吧，
ไม่ต้องห่วงนะ
眼前的这道坎儿，
อุปสรรค
我们会跨过去的。
ครั้งนี้เราจะก้าวผ่านไปด้วยกัน
我对你一直都很放心，
ฉันไว้ใจเธอเสมอมานะ
可你对我呢？
แต่เธอล่ะ
放心过吗？
เคยไว้ใจฉันไหม
我现在已经是一个炙手可热的大明星了，
ตอนนี้ฉันกลายเป็นดาราระดับท็อปไปแล้วแหละ
可你还是把我当做一个不谙世事的小女孩一样来保护我。
แต่เธอยังคงมองฉันเหมือนเด็กไร้เดียงสาคนหนึ่งตลอดมา
习惯了。
ชินแล้วแหละ
是啊，
ใช่
习惯了。
มันกลายเป็นนิสัยไปแล้วแหละ
你习惯了，
เธอเคยชินว่าเวลาฉันมีเรื่อง
我一出事的时候就会来这等你。
ฉันจะมารอเธอที่นี่
你习惯了我烦恼的时候
เธอเคยชินว่าเวลาฉันมีเรื่องกลุ้มใจ
就会来这等你。
ฉันจะมารอเธอที่นี่
你习惯了我不开心的时候
เธอเคยชินว่าเวลาฉันไม่สบายใจ
就会来这等你。
ฉันจะมารอเธอที่นี่
可是你知道吗？
แต่เธอรู้ไหม
在我成事的时候，
เวลาฉันประสบความสำเร็จ
快乐的时候，
เวลาฉันได้มีความสุข
想你的时候，
เวลาฉันคิดถึงเธอ
我也会来这等你。
ฉันจะมารอเธอที่นี่เหมือนกัน
可是，
แต่ไม่เคยเจอ
一直都没有等到你。
เธอสักครั้งเลย
对不起。
ขอโทษนะ
你知道的，
เธอก็รู้ว่า
我想听到的
สิ่งที่ฉันอยากได้ยินมากที่สุด
是另外三个字。
พูดแค่3คำ
我知道，我全部都知道。
ฉันรู้ ฉันรู้ทั้งหมดเลย
我知道你不想让我知道，
ฉันรู้ทั้งหมดเลย ว่าเธอไม่อยากให้รู้
所以我就选择不知道。
เพราะงั้น ก็เลยแกล้งทำไม่รู้ เงียบ
对不起。
ขอโทษนะ
是时候做决定了。
ถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้ว
如果爱我，
ถ้ารักฉัน
别计较后果；
ก็อย่าใส่ใจผลลัพธ์
如果不爱，
ถ้าไม่รัก
那就放下我，
ก็ปล่อยฉันไปเถอะ
去过好你自己的生活吧。
แล้วไปใช้ชีวิตของเธอให้ดี กูก็ไม่ได้รักนี่หว่า <laughs> อันนี้คือถ้าใครไม่รู้นะ นี่คือแฟนเก่าของเรานะครับ ก่อนที่เธอจะมาเป็นดารา เราปั้นเธอมาก่อน
坏了，
แย่แล้ว
掉了一个。
หล่นไปชิ้นนึงนี่ มาแล้ว
我怎么不记得给你这个助理派一个加班的活？
ทำไมฉันจำไม่ได้ว่าเคยสั่งงานล่วงหน้าให้กับผู้ช่วยแบบเธอนะ
是王大力告的密吧？
หวังต้าหลี่เป็นคนฟ้องใช่ไหมเนี่ย
你在找什么？
เธอกำลังหาอะไรอยู่
哦，
อ๋อ
一个硬币。
เหรียญหนึ่งเหรียญน่ะ
上面
บนเหรียญมีตัวอักษรสลักไว้
画了一个字。
嗯，是啊，
ใช่ละ
你怎么知道的？
เธอรู้ได้ยังไงเนี่ย
我好像在哪儿见过，
เหมือนฉันเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ
是
คือเหรียญนี้ใช่ไหม
他吗？
哎，你这有点调皮啦，
เอ้ย เธอนี่ซนจริงๆเลยนะ
嘿嘿，但是我得谢谢你。
ต้องขอขอบใจเธอนะ
哎，先告诉我还有什么特殊的？
เอ๊ะ ก่อนอื่นบอกฉันก่อนว่ามันพิเศษยังไง
这个就有点复杂了，
เรื่องนี้มันค่อนข้างซับซ้อนนะ
但简单点说呢，就是
แต่ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ
你还记得我之前跟你说的星探能力吗？
เธอยังจำพลังค้นหาดวงดาวที่ฉันเคยพูดได้ไหม
其实是我从一个叫修比的神那儿交换得来的，
จริงๆแล้วมันเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างเทพชื่อซิลบี้อ่ะ
现在被停用了，
ตอนนี้มันถูกระงับเลยต้องเอาเหรียญนำโชคนี้กลับมา
必须拿回这个幸运币才能重新启用。
ถึงจะใช้พลังนั้นได้อีกครั้ง
好吧，还给你。
โอเค คืนให้ก็ได้
谢谢老板。
ขอบคุณครับเจ้านาย
我相信
ฉันเชื่อว่าบนโลกใบนี้มีปัญหาที่ยังไม่เข้าใจอีกมากมายนะแต่ฉันไม่เชื่อว่าเทพจะมีจริง
这个世界上存在着我所不知道的智慧，但我不相信有神。如果你遇见自称神的家伙，
ถ้าเธอเจอใครที่บอกว่าเขาเป็นเทพ
不用求他。
ก็อย่าไปขอร้องเขา
你要相信，
จงเชื่อว่าพลังของเธอมาจากพรสวรรค์และความพยายามของตัวเธอเองมากกว่านะ
你的能力来源于你自身的天赋和努力，而不是靠别人的给予。
ไม่ใช่สิ่งที่ใครให้มา
那些自称神的家伙，
พวกที่อ้างเป็นเทพอะแท้จริงก็แค่ต้องการของบางอย่างจากมนุษย์
不过是有求于人，不要着了他们的道。
อย่าตกหลุมพรางของพวกเขา
他们只是些依附人类的
พวกเขาก็แค่ปรสิตที่คอยเกาะอาศัยมนุษย์เท่านั้นแหละ
寄生。
嗯，谢谢老板。
ขอบคุณครับเจ้านาย
你这么做
เธอทำทั้งหมดนี้เพื่อช่วยโจหยางใช่ไหม
是为了帮周阳吧？
嗯。
ใช่
我还以为啊，
ฉันยังคิดว่าเธอฉลาดแค่ไหนนะ
你有多聪明，原来
ที่แท้ก็โง่เหมือนกันนี่
也是个蠢货。
<laughs>
怎么
ทำไมไม่เคยได้รับการศึกษาขั้นสูงกันอย่างนั้นเหรอ
没受过高等教育？9年义务教育，
การศึกษาภาคบังคับ9 ปี
教不清你
ก็สอน
看清形势。
ไม่รู้เรื่องในให้เธอเห็นสถานการณ์
周阳，我已经决定
ฉันตัดสินใจจะเลิกสัญญากับโจหยางแล้วแหละ
他解约，
เลิกสัญญา
你懂什么意思吧？
เธอรู้ไหมหมายความว่าอย่างไง
周阳这个娘们儿
โจหยางผู้หญิงคนนั้น
不识抬举，
ไม่รู้จักค่าของมัน
我早就看他妈不爽了。
ฉันไม่ชอบเธอมานานแล้วแหละ
要不是林倩儿搅局，
ถ้าไม่ใช่เพ่อหลินชินเอ๋อเข้ามาวุ่นวายฉันจัดการเธอไปนานแล้ว
我早他妈把她办了。
你办谁？
จัดการใครนะ
你还想办谁啊你？
แล้วจะให้ฉันจัดการใครอีกล่ะ
你给我老实点，
จะทำตัวดีๆหน่อย
叫你还手，让你还手。
จะพอใครตอบโต้
你没事吧？
啊，没事儿。
เธอไม่เป็นไรใช่ไหม
都怪你！
ทั้งหมดไม่ใช่ความผิดของเธอ
我告诉你，小心一点。
ฉันบอกเลยนะ ระวังตัวไว้ด้วย
你下手可真重啊！
เธอทำแรงไปหน่อยนะ
我才挨了一下，现在疼得要命。
ฉันเพิ่งโดนไปแค่ครั้งเดียว ตอนนี้เจ็บมากเลย
对不起嘛，
โทษที
刚才我太生气了，一下上头了，所以没想到
เมื่อกี้ฉันโกรธเกินไปอ่ะเลยก็เผลอเลยคิดว่าทำร้ายเธอสิ
会误伤了你这个友军，
ไม่คิดว่าจะทำร้ายเธอซะด้วย
抱歉啊。
โทษที
现在这媒体啊，9个新闻制造，一个冷菜下锅，
ตอนนี้ ข่าวก้าวไกลเป็นข่าวเก่าแล้วแหละ
你找的人靠谱吗？
ที่เธอหามาไว้ใจได้ไหมเนี่ย
这个你就放心吧，
เรื่องนี้ฉันจัดการเอง
上次我都那么怼他了，
คราวหน้าฉันจัดการเธอแรงๆเลยแหละ
我回去看了他的报道，还是挺客观的，
กลับให้ไปดูข่าวของเธอแล้วก็เพราะว่าค่อนข้างตรงไปตรงมา
所以我就关注了他的账号。
เลยติดตามบัญชีของเธอไว้
我发现他的报道既不洗白也不抹黑，
เพราะว่าเธอรายงานข่าวไม่ได้ปกปิดหรือใส่ร้ายใคร
客观又好，
ตรงไปตรงมา
所以我觉得他人应该不错，我就给他私信道歉了。
เธอคิดว่า เธอน่าจะใจดีก็เลยส่งข้อความขอโทษส่วนตัวไปแล้ว
然后你一来我一往呢，我们俩现在已经可以算是好朋友啦。
พอเธอตอบโต้กันพวกเราก็คืนดีกันแล้วแหละ
嗯，好吧。
ก็ได้ ไม่เกี่ยวนะ คิดว่าเป็นเรื่องนั้น
我们开始吧。
เรามาเริ่มกันเลย
你想喝点什么吗？我帮你点。
คุณอยากดื่มอะไรไหมจะสั่งให้
果汁就行。哦，是吗？嗯，
น้ำผลไม้ก็พอ จริงเหรอ
能喝凉的吗？可以。
งั้นดื่มเย็นได้ไหมฮะ ได้
今天周阳说的一些话，
วันนี้คำพูดบางอย่างของโจหยางทำให้ฉันถึงหนึ่งเรื่องบางเรื่อง
让我想到一些事儿，到现在都没想明白。
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจเลย
哎呦，你菜就菜，你别找那么多借口行不行？
เธอไม่เก่งก็หาเหตุผลให้มากนักสิ
小的时候呢，
ตอนเด็กๆน่ะ
你的零食是给我吃的，
ขนมของเธอฉันให้เธอให้ฉันกิน
你的零钱也是给我花的，
เงินเดือนของเธอก็ให้ฉันแม้แต่อั่งเปาที่เก็บไว้ฉันซื้อรองเท้าก็ของเธอ
就连压岁钱都是留着给我买篮球鞋。长大之后呢，
โตขึ้นมาบ้านก็
你的房子还给我住，
哎，这条不算啊，
ฉันก็อยู่อาศัยเอ๊ะ อันนี้ไม่เข้าหน้านะเธอจ่ายค่าเช่ามาแล้วด้วย
你付过房租了。
工作呢，你也是你给我找的，
งานก็เป็นเธอที่หามาให้
还给我安排相亲。
ยังจัดการให้ฉันดูตัวอีกเหรอ
那谁叫你这么不争气、不省心啊？
นั่นแหละ ใครจะให้เธอดูไม่ตั้งใจแล้วไม่ค่อยดูแลตัวเองล่ะ
哎，你对我付出这么多，
เธอทุ่มเทฉันมากมายเลยนะ
却不要求一点回报。
แต่ไม่เคยคาดหวังสิ่งตอบแทน
这你就不懂了吧？
ตรงนี้เธอไม่เข้าใจหรอกบางครั้งการให้ความไม่หวัง
有时候付出本身就是最大的回报。
การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนก็
比如呢？
เช่นอะไรล่ะ
比如，
เช่น
爸爸，我对你的爱。
พ่อครับผมรักพ่อ
嗯。
<laughs> อ้าว จบแล้ว chapter 8 งั้นผมต่อ chapter 9ไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเหมือนจะน้อยเกินไปนะ เวลาน่าจะ ไม่พอ
向前，向右，
เดินไปข้างหน้าเดินไปข้าง
向前，向后，
ด้านขวาเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหลังเดินไปข้างหน้า
向前，
เดินไปทางซ้าย
向左，
我决定了，
向前。
ฉันตัดสินใจแล้ว เอ๊ะ
你喊什么？你一定要喊吗？
เรียกอะไรนะจำเป็นต้องตะโกนไหมเนี่ย
我要重出江湖，
ฉันจะกลับไปวงการอีกครั้ง
我要创业，
เริ่มต้นทำธุรกิจ
就搞一个不赚钱的演艺经纪公司。
ตั้งบริษัทจัดหานักแสดงที่ไม่ได้กำไร
多多，
啊！
เธอตัว
你就做我公司的一号艺人。
เธอเป็นนักแสดงเบอร์หนึ่งของบริษัทฉันนะ เอ๊ะ
不赚钱的演艺经纪公司，
บริษัทจัดการนักแสดงที่ไม่เน้นกำไร
<laughs> 完美啊！
เฮ้ยสมบูรณ์แบบเลย
我的梦想呢，就是找一堆像你这样的人，
ความฝันของฉันก็คือหาคนทำงานที่เหมือนเธอมาทำงาน
去干一些不赚钱的事儿。
ทำงานที่ไม่เน้นกำไร เฮ้ย
我去，你怎么会有这么惊世骇俗的想法呀？
<laughs> เธอคิดแบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
<laughs> 我看到你的时候想到的。
ฉันนึกถึงตอนที่เจอเธอน่ะ
啊啊！
ฮะ
其实吧，
จริงๆแล้ว
这个世界上有太多像你这样的普通人了，
ในโลกนี้มีคนธรรมดาเหมือนเธอมากเลยนะ
他们身怀异禀，
พวกเขามีความสามารถพิเศษแต่กลับไม่สามารถใช้พรสวรรค์เลี้ยงชีพได้
然而却不能以自己的天赋才能谋生，只能碌碌无为，
จึงต้องใช้ชีวิตธรรมดาไปแบบ
湮灭人间。
วันๆแล้วก็ถูกลืมไป
我们只看到了一个穷死的梵高，可这并不意味着只有一个梵高呀。
ฉันมองเห็นแค่แวนโกะยากจน ไม่ได้หมายความว่าจะมีแวนโกะแค่คนเดียวดิ
我就想着呀，
ฉันก็เลยคิดว่า
将来要是有这么一天，
ถ้าวันหนึ่ง
各式各样的天赋，
พรสวรรค์หลากหลาย
人类所有的才能都能得到展示，
ความสามารถของมนุษย์ทุกอย่างแสดงออกมาได้
被人记住。
และถูกจดจำ
当然了，我也就这么想想，
แน่นอน ฉันก็แค่คิดเล่นๆนะไม่คิดว่าเธอจะกล้าทำจริง
没想到你还真敢了，那我肯定是大力支持你的。
งั้นฉันจะสนับสนุนเธออย่างเต็มที่เลย
不过就是有一个小小的问题，
แต่มีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะ
你这么穷，
ก็เธอจนขนาดนี้บริษัทก็คงไม่เน้นกำไรอีกด้วย
这公司还不赚钱，那我们靠什么谋生啊？
แล้วจะเอาอะไรเลี้ยงชีพล่ะ
我倒是有一个想法，
ฉันมีไอเดียอยู่นะ
我呀，我可以当你们公司的2号艺人，
ฉันจะเป็นนักแสดงเบอร์ 2 ของบริษัทเอง
是吧？
ได้ไหม
真的啊？
当然了，
จริงนะ
我好久没有去演戏了，
แต่นานแล้วที่ฉันไม่ได้แสดง
好久没有当演员了。
นานมากที่ฉันไม่ได้เป็นนักแสดงเลยนะแต่มีข้อแม้นะถ้าเธอทำให้ฉันผิดหวัง
但是说好了啊，不能给我情面。嗯。
呵呵，成交。
ตกลง โอเคสร้างบริษัท
啊？
เอ๊ะ
哎，行了，不等了。
พอได้แล้วไม่ต้องแล้ว
哎，小兰怎么躲起来了呀？
เสี่ยวหลานไปซ่อนที่ไหนเนี่ย
我宣布啊，
ฉันขอประกาศนะบริษัทจัดการแสดงก็ในทำลายของเรา
我们这个不赚钱的演艺公司现在正式成立了啊！
ตอนนี้ก่อตั้งอย่างเป็นทางการแล้ว
哦，好厉害，
好厉害！
เจ๋งเย่เย่
哎，你快把那个
我去，哎，公司都成立
加油加油！
บริษัทก่อตั้งแล้วนะ
了，你们能不能稍微走点心呐？
พวกเธอช่วยตั้งใจหน่อยได้ไหมเนี่ย
走心的是吧？
鼓个掌啊！
ปรบมือหน่อยสิ
哇！
เอ้า แปะแปะแปะ
嗨！
เย่
这下可以吧？
แบบนี้ได้ไหม
不是，
ไม่ใช่สิ
我这公司招的是女人吗？
บริษัทของฉันรับแสดงหญิงใช่ไหมอ่ะ
怎么招的像四个女土匪呀？
ทำไมเหมือนรับโจรหญิง4คนมาเลยอ่ะ
你给我谨言慎行啊，小心我揍你！
ระวังคำพูดหน่อยเดี๋ยวจะฟาดดิ
哎呦，你打的还不少啊！
โดนตีไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
啊！
哎，我发现一个问题啊，
ฉันพบปัญหาอย่างหนึ่งนะ
就是咱们这个公司，你说，
บริษัทของเราเนี่ยนะ พวกเธอยังเล่นแบบนี้ต่อไป
要是照你们这么玩下去，这可是上班时间，
นี่มันเวลาทำงานนะ
这公司还不得让你们玩黄啊？
บริษัทนี้เจ๊งแน่ๆเลย
杀了一个。
ฆ่าคนไป1คน
我们公司就是说，主打一个轻松、严肃、认真、快乐、活泼。
บริษัทของเราก็เน้นแบบสบายๆจริงจังสนุกสนาน
反正不赚钱嘛，那就玩呗。
ยังไงก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้วนี่ก็เลยไปเธอจะมีเวลางานทำงานไหม
有上班时间吗？
对啊。
ล่ะใช่
我们现在就在上班啊。
เรากำลังทำงานอยู่นะเธอพูดแบบนี้มันเจ็บใจมากเลยนะ
哎呦，你们说这话也太毒心了。要这么混下去啊，我们这公司啊，迟早得倒闭啊！
ถ้าเจ็บแบบนี้บริษัทเจ๊งแน่ๆเลย
啊，
倒闭不了，倒闭不了。
เอ๊ะ ไม่เจ๊งไม่เจ๊ง
哎，有人来管你们来喽。
มีคนจัดการพวกเธอแล้วเจ้า
老板来了。
谁说我倒闭的？
นายมาแล้ว
那
ใครพูดว่าเจ๊งเหรองั้น
叶叔顾问，你看看他们，
ที่ปรึกษาเยอู
你看看他们都什么德行，
你们在玩什么呢？
พวกเธอเล่นอะไรกันเนี่ย
哎，
你得好好
来来来来，
จัดการพวกเธอหน่อยดิ
管理他们。
试一把，试一把，
ไหนลองดูสิ
就那个，干他！
เอา เอาลุยเลย เอ๊ะ
小人，小人，
哎哎，
你们俩玩啊，我坐着歇会儿。
เอ้ย
拜托，我是让你来
ฉัน
那个
管他们
ให้
怎么打？
的。
มาดูแลพวกเธอนะ
完了，
来把牌。
哇，
แล้วกัน
厉害！
เก่งมากเลย หัวหน้ามานั่งเล่นด้วย ฉันชนะแล้ว
再来，再来！
你们几个货，哎呀，还行不行啊？
มา เล่นดีคลิก เล่นได้ไหมเนี่ยพวก
你们
好吵！
เธอเสียงดังจังตอนนี้เวลาทำงานนะ
现在是上班时间。
哎，我说你能不能闭嘴啊？
เฮ้ยเธอช่วยเงียบหน่อยได้ไหมเนี่ย
就是。
ใช่
我想玩那个啥，
ฉันอยากเล่นนั่นน่ะ
哎，得了，我也管不了你们了。
ก็ได้พวกเธอจัดการเลย
走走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 ，
那个抽
ไปกันเถอะ
我们一块玩。
牌的那种。
来来来来来来，我们一块玩，
มามาเล่นกันว่าเราเล่นกันเลยเอาให้หมดเลย
豁出去了行吗？
我们不带你，不好意思，<laughs> 我们自己玩的很开心。
ถ้าไม่เอาแล้วก็
佳佳，
圆满了，
เจียเจีย
啊，佳佳。
来，我抽你，
เจียเจีย
快快快！
มาให้จวดเร็ว
哎呦，
然后你抽我的一张。
โจกฉัน1ใบ
哎呦，
有没有能出的？
可以可以。
有没有对儿可以出？
叶树同学，
啊，
这公司你不管吗？
เยซูบริษัทเธอไม่ดูแลหน่อยแล้วทุกคนก็
大家都这么闹腾吗？
管着呢。
ซนขนาดนี้ฉันดูแลอยู่เนี่ยแต่ดูแลแต่เกมสินะ
你这是管着游戏的吗？
没有啊。
เปล่าเลย
朵朵，你就知道吃，
ตัวเธอกินแค่อย่างเดียวบริษัทจะเจ๊งเอานะ
你这不得把公司吃黄了？
在自己家里嘛，大家随意一点就好啦。
ตอนอยู่บ้านก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนตามสบายเลย
啊，对对对，随意，
那你再抽我的牌，
ใช่ใช่ใช่ตามสบายทุกคนเล่นกันหมดเลย
所有人都在玩。
抽我的牌。
เจอไว้ของฉันสิ จบแล้ว โอเคเนาะก็จบกันแล้ว เย้ ส่วนตัวเนี่ยมันมีหลาย ending หรือว่าหลายฉากที่บางฉากก็เรายังไม่ได้เล่นเนาะก็คือแบบเหมือนมันข้ามไปหลายตัวแบบบางตัวละครก็แบบไม่ได้โผล่มาเลยอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าเป็นการที่แบบว่าเราตัดสินใจอย่างนี้หรือเปล่านะก็คือแบบบางคนคือไม่เห็นเลยเห็นตอนแรกแล้วก็มาเห็นตอนสุดท้ายเนี่ย
价钱不重要，重要的是什么呢？漂亮，只要戴到你手上，那都想贵气。
ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไม่รู้ดิเดี๋ยวผมอาจจะไปนั่งเล่นนอกรอบหรือไม่ก็อาจจะ
70万。
live stream นะ
没带到，没带到，因为这儿有个灯。
การจบนี้ก็เหมือนแบบจบแบบไม่ค่อย
他在干嘛？
นี่เท่าไหร่นะแบบส่วนตัวก็ยังงงในเรื่องอยู่แค่รู้สึกว่า
他要你伸伸腿。
ทำไมเหมือนเราเลือกนางเอกไม่ได้เลยวะเพราะว่าเหมือนผมจิ้มฮองมาคนหนึ่งแล้วไงแต่ว่าแบบ ตอนจบตอนที่9มาก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
是不是在占我便宜啊？
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแล้ว
那还给你。
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายเย้
不用了。